สวัสดีครับ เราก็มาอยู่ในเกม Soul Land New World กันนะครับ ในคลิปนี้ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทางด้านการเล่นตัว dungeon ใหม่ที่เปิดขึ้นมาในช่วงเช้าหลังจากอัปเดตนะครับ เป็น dungeon ของพรหมยุทธ์อะไรมายาเทศสมุทรนี่แหละผมลืมชื่อแล้วนะครับนะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกพวกแบบภาพลวงตาอะไรเงี้ยนะครับตัวดันนี้เนี่ยมีความยากมากพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่าเราจะทางด้านตัวเยี่ยนเจ๊เบนแล้วก็บานาสูนนะครับ ต้องการ heal สัก สองสาม ตัวนะครับ แล้วก็ต้องการตัวแท้งตัวล่อเนี่ยสักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องการ ดี พี เอส ที่ตีเข้าลึกๆหน่อยนะนะฮะสองสามตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวดันมันเนี่ยแนะนำพลังถึงล้านแปดเลยนะครับ คือบอกเลยว่าเล่นยากจริงๆนะครับนะทำให้คนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้เจอทีมที่ดีๆเนี่ยเล่นยากเล่นผ่านยากจัดเลยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ลงมาเนาะเฉพาะไอ้ตัวปลาหมึกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังว่าเล่นกันผ่านยากเลยสำหรับบางปาร์ตี้นะครับ อันนี้เนี่ยหนักกว่าเดิมเลยนะครับ พลังต้องการโคตรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่ามันมีวิธีเล่นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นของเยี่ยนนะครับ เยี่ยนคุงเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรเลยครับผมอัด damage เข้าไปนะครับ แล้วก็เมื่อถึงเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่แกเนี่ยเยี่ยนคุงก็จะทำการปล่อยเสาลงมารอบๆนะครับ ก็ให้เราไปหลบเสาเหมือนเดิมที่เราเคยเล่นเลยนะครับ แต่จะมี mechanic นิดหนึ่งนะครับ คือเราห้ามไปหลบเสาที่มีอ่าออร่าม่วงๆข้างล่างนะครับ ให้เราไปหลบเสาที่ไม่มีออร่านะครับ ซึ่งจะเป็นเสาหินปกติเพียวๆเลยนะครับ เสานั้นจะปลอดภัยนะนั่นคือเสาที่แท้จริงนะครับ ส่วนเสาที่มีม่วงๆวิ่งแวบๆอยู่ข้างล่างนะครับผมพวกนี้เนี่ยเป็นเสาปลอมนะครับหลบปั๊บตายนะครับ เพราะงั้นก็ไปหาเฉพาะเสาที่ไม่มีออร่าม่วงๆนะครับ อยู่อย่างในคลิปเนี่ยก็วิ่งกันไปตุ้มอยู่ที่เดียวนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะเข้าสู่ phase เจเบนแล้วก็มารอสูรนะครับ ก็ทำการให้กระต่ายหรือเสือของคุณเนี่ยลากตัวมารอสูรออกไปนะครับ ให้ลากไปตรงบริเวณที่มีดอกไม้นะครับ และมีแสงสีฟ้ากระเพื่อมนะครับ นั่นคือดอกไม้ที่แท้จริงนะครับ หากคุณลากไปในโซนที่เป็นดอกไม้ปลอมนะครับนะก็จะทำการตายนะครับ อย่างไอตัวจีนอยู่ข้างหน้าเห็นปะนะเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมชุดฟ้านะเรียบร้อยนะฮะอันนั้นคือไปผิดดอกไม้นะครับ ก็จะตุยนะฮะทีนี้เมื่อเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการเล่นไปเรื่อยเลยฮิวไปนะครับฮิวไปหลบไปอะไรเงี้ยครับผมปกติเลยนะครับทีนี้มานาสูรต้องระวังเลยคือตรงนี้นะครับ ดูปีกของมานาสูรนะครับ ปีกค้างคาวสีอะไรให้หลบสีตรงข้ามนะครับ หากปีกสีม่วงให้ไปอยู่ในพื้นที่แดง หากปีกสีแดงให้ไปอยู่ในพื้นที่ม่วงนะครับ ถึงจะรอดตายมันก็จะตายเหมือนในคลิปนะครับ ต่อมาเลยนะครับ เมื่อเราเล่นไปประมาณหนึ่งเนาะตัวมานาสูรเนี่ยมันจะเหลือเลือดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะติดแคปเลือดมันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วหลังจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะปล่อยให้เราตีมันได้เนาะ ให้เราโฟกัสตีที่มานาสูรก่อนนะครับ เพราะมานาสูรเนี่ยมันจะคอยปล่อย skill แบบอ่าล็อกเป้าใส่ตัวเราครับเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยมือคอยกำเราเนี่ยครับเราต้องตีมานาสูรให้แตกนะครับ เมื่อเมื่อเราตีมานาสูรแตกเนี่ยมันจะเหลือแค่ skill เจเบนแบบอ่าบางๆเบาๆนะครับ ก็ทำให้เราตายยากนะฮะเพราะงั้นก็ร่วมมือร่วมใจกันซัดมาสูรให้แตกนะครับ ก็จะเป็นการจบ phase ที่หนึ่งของอ่าตัวพรหมยุทธ์มายาสมุทรนะครับ มาดูที่เฟสที่สองกันนะครับ จะเป็นตัวพี่แกเนาะคือพรหมยุทธ์มายาสมุทรนะครับ ในการ์ตูนตัวอย่างบางอย่างเพรียวนะครับ ในเกมตัวกล้ามโคตรใหญ่นะครับ ไม่รู้มันเวอร์ชันไหนนะนั่นจะเป็นเวอร์ชัน body build นะครับ ก็อ่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบ ดี พี เอส check เลยนะครับ มี สอง วิธีการเล่นนะครับ หากคุณมั่นใจว่าคุณแรงจริงนะครับซัดมันตรงกลางให้แตกไปเลยนะครับ หากคุณมองว่าเออทีมเราใช้เวลาฆ่าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ให้คุณแบ่งทีมแบ่งตัวเนี่ยไปตีงูนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มันยิงใส่ทีมเรามากจนเกินไปนะครับ เรื่องทีมผมนะครับจะมีส่วนหนึ่งอ่ะตีอ่า ตีตัวตัวพรหมยุทธ์มายาอยู่นะครับ กับบางส่วนเนี่ยแยกไปตีงูนะครับ เพื่อลดภาระให้กับอ่า healer แล้วก็ตัวพวก ดี พี เอส ตรงกลางที่เขาตีอยู่นะครับ ไม่งั้นมันจะโดนถี่จนแบบตายนะครับ แล้วก็ย้ำเสมอนะครับไอ้พวกแดงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลบมันนะครับ บางอันเนี่ยถึงขั้นตายเลยนะครับ งูบางตัวเนี่ยเมื่อเราตีเสร็จมันจะมีการขยายวงออกมากว้างๆเลยนะครับ โดนทีเดียวตายเลยนะครับอ่าพลังล้านเก้าที่โดนไปก็แตกเหมือนกันนะครับ อันนี้โดนมากับตัวเหมือนกันนะฮะหลบไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าหลบได้ก็หลบไปนะครับ แล้วก็คอยเล่น ช่วยกันให้มันตายตรงกลางนะก็คือจบนะครับ ดันมันก็หลักๆเลยนะครับ น่าจะเป็น ดี พี เอส check ซะมากกว่านะครับ กับความเหนียวของตัว healer นะครับ หาก heal ไม่ตายนะครับและ damage ถึงเนี่ยมันก็เล่นไหวนะครับหลักๆเลยนะต้องการพลังนะครับ เพราะว่าหลายคนที่เข้ามาเล่นด้วยที่แบกไปเนี่ยก็คืออ่าเขายืนไม่ไหวนะตายแต่ phase แรกนะครับ ก็เลยไม่ได้ชุบไม่ได้อะไรขึ้นมาปล่อยเขานอนผ่านไป นะครับ ก็ช่วยกันนะครับสัปดาห์ใหม่เนาะสำหรับที่ตัวเราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะเจอกันที่ต่อไปสวัสดีครับผม